สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ มีบทความดีๆจากมูลนิธิสืบนาคเสถียรนะครับบทความนี้เขียนไว้ตั้งแต่วันที่สี่เดือนกันยายนปีสองพันสิบเก้าโดยคุณศศินเฉลิมลาภนะครับเรื่องของ แนวคิดที่จะสร้างกระเช้าขึ้นภูกระดึง เนื้อหาใจความเนี่ย เริ่มต้นจากการกำหนดหัวข้อว่ากระเช้าภูกระดึงโจทย์ที่ต้องตัดสินใจของประเทศไทยสามข้อ เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ อาจารย์ศศินบอกว่าถ้าเกิดทำกระเช้าภูกระดึงเนี่ย มันจะมีสิ่งที่อาจจะเป็นประโยชน์อยู่หลายประการด้วยกัน ประการแรกคือธุรกิจที่สัมพันธ์กับอสังหาริมทรัพย์ ที่ดินอาคารพาณิชย์ที่มีคนครอบครองอยู่รอบๆภูเขาภูกระดึงแล้วก็เส้นทางสู่ภูกระดึงเนี่ยจะคึกคักเลยทีเดียว ทั้งการเพิ่มมูลค่าการหมุนเวียนของเม็ดเงินต่างๆในการขยายกิจการเพื่อรองรับการท่องเที่ยวซึ่งคาดว่าจะมีจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยมากขึ้นและก็หมุนเวียนมาเยือนเพื่อขึ้นลงกระเช้าไปที่ราบกว้างใหญ่บนยอดเขาซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยไม่มีทางเลือกอื่นเลยนะครับนอกจากใช้สองเท้าเดินขึ้นไปเท่านั้น นี่เป็นประการแรก ประการที่สองครับ ทำให้คนที่คิดว่าตัวเองขึ้นไม่ไหวเนี่ย หรือว่าคิดว่าตัวเองไม่มีเวลาแล้วก็ไม่กล้าขึ้นรวมถึงผู้ที่มีข้อจำกัดเรื่องอายุแล้วก็สภาพร่างกายเนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นไปข้างบนได้ และกระเช้าไฟฟ้าเนี่ยแหละครับอาจจะช่วยนำคนเจ็บคนป่วยบาดเจ็บขยะขนส่งข้าวปลาอาหารเครื่องใช้ขึ้นไปได้ง่ายขึ้นนี่เป็นเหตุผลง่ายๆนะครับไม่ได้ซับซ้อนแล้วก็ไม่มีข้อโต้แย้งอะไรทั้งสิ้นเลยไม่มีเลย แต่ว่าการสร้างกระเช้าภูกระดึงเนี่ยมันมีโจทย์ที่ ไม่มีใครคิดจะตอบคำถามนี้ มีอยู่สามข้อสามระดับด้วยกัน ระดับที่หนึ่งคือภูกระดึงเนี่ยเป็นเส้นทางท่องเที่ยวเดินขึ้นเขาที่ใช้ภาษาอังกฤษว่า trekking trail ที่ดีที่สุดของประเทศไทย เมื่อประเมินจากระยะทางที่ไม่ไกลมากนะครับแทบจะไม่มีอันตรายอะไรเลยถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุจากความประมาท การจัดการที่ลงตัวมีค่าใช้จ่ายในการไปเที่ยวไม่แพง รวมถึงเมื่อขึ้นไปแล้วเนี่ยมีที่สวยๆให้เดินเที่ยวมากมายเรียกว่าคุ้มค่าเดินขึ้น แล้วก็ค่าเดินเที่ยวนั่นแหละครับ สิ่งที่ว่ามาเนี่ยจะทำให้ภูเขาลูกนี้ทำหน้าที่มอบความรักธรรมชาติให้กับเราได้ซึมซับความงามทั้งจากธรรมชาติและก็มิตรภาพระหว่างทาง รวมถึงการเรียนรู้ที่บังเกิดขึ้นมากมายระหว่างความอดทนตอนเดินขึ้นสถานที่แบบนี้ในไทยเนี่ยมีที่เดียวเท่านั้นนะครับก็คือภูกระดึงส่วนที่อื่นๆเนี่ยมีถนนขึ้นไปถึงข้างบน หรือไม่ก็เดินไกลแต่เดินไม่มากหรอกครับเดินไปถึงแล้วก็ไม่มีอะไรให้ดูมากสักเท่าไหร่นัก ดังนั้นเนี่ยเมื่อมีกระเช้าแน่นอนละครับว่าความท้าทายให้ไปถึงเรื่องที่ว่ามาเนี่ยย่อมสู้ความสบายเย้ายวนจากการขึ้นกระเช้าไม่ได้ คนจะเดินขึ้นก็คงจะมีน้อยยิ่งไปกว่านี้พวกที่เลิกเดินจึงเป็นคนที่รักธรรมชาติมากมายอยู่แล้วนะครับ คนที่ขึ้นกระเช้าไปเนี่ยก็ไม่ได้ซึมซับอะไรหรอกครับมันก็ไม่ต่างไปจากการขับรถขึ้นภูเรือขึ้นดอยอินทนนท์หรือไม่ก็ภูเขาลูกอื่นๆที่พอกลับมาแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้มีความหมายอะไร ภูกระดึงทำหน้าที่นี้ให้กับประเทศไทยมานานกว่าห้าสิบปีตั้งแต่รุ่นปู่จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ การมีกระเช้าเนี่ยหมายถึงว่าเราเลิกใช้ฟังก์ชันนี้ของภูกระดึงไปแล้วจะเทียบไปเนี่ยก็คงเหมือนกับการเปลี่ยนวัดเปลี่ยนโบสถ์เปลี่ยนวิหารเป็นบอร์ดนิทรรศการทางพุทธศาสนานั่นแหละครับ นี่คือเรื่องที่ผู้มีอำนาจตัดสินใจจะเลือกทิ้งคุณค่าจากสิ่งนี้ไปหรือไม่ล่ะครับนี่เป็นระดับที่หนึ่ง ระดับที่สองเนี่ยนะครับ จากผลการศึกษาและการออกแบบระบบกระเช้าคาดว่าจะมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อย เช่นตัดต้นไม้ไปไม่กี่ต้นอะไรทำนองนี้ แต่ผลที่ตามมาหลังจากมีกระเช้าเนี่ยยังไม่มีการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมเลยนะครับ นึกง่ายๆกันแล้วกันเมื่อคนจำนวนมากขึ้นไปอยู่ข้างบนและยังไงต่อ ก็ต้องไปสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแน่ๆเช่นอาคารกลางแหล่งธรรมชาติอย่างนี้เป็นต้น และที่สำคัญเนี่ยนะครับ คือว่าถนนหนทางบนภูกระดึงเนี่ย ต้องรองรับผู้ที่ไปเยือนซึ่งเขาไม่ได้เตรียมตัวที่จะไปเดินนะครับ แล้วก็ไม่พร้อมที่จะรับรู้ทั้งนั้นแหละว่าทำไมถนนหนทางบนภูกระดึงถึงไม่มีรถวิ่งไปชมสถานที่ท่องเที่ยวซึ่งอยู่ห่างจากสถานีตั้งกระเช้าหลายกิโลเมตรในแต่ละที่แต่ละที่ย้ำนะครับว่าหน่วยเป็นกิโลเมตรนะครับไม่ใช่เป็นเมตรเป็นกิโลเมตรนะครับ รวมถึงการกำจัดคนค้างแรมการจัดการขยะต่างๆภายใต้สถานภาพความเป็นอุทยานแห่งชาติ ที่มีข้อจำกัดเรื่องของกฎหมายกำลังคนงบประมาณในการดูแลให้คงสภาพธรรมชาติให้มากที่สุด เราพร้อมไหมล่ะครับที่จะปล่อยให้ที่สวยๆข้างบนเนี่ยพังไปอีกที่หนึ่งพร้อมใช่ไหมครับหรือยังไง ประการที่สามครับ ถ้าเกิดว่ามีคนขึ้นไปเป็นจำนวนมากเนี่ยเราพร้อมไหมครับที่จะเปลี่ยนพื้นที่อนุรักษ์ซึ่งอุดมสมบูรณ์ไปด้วยธรรมชาติเพื่อไปรองรับการบริการท่องเที่ยวอย่างเต็มรูปแบบกลายเป็นเมืองท่องเที่ยวข้างบนในอนาคตไปเลยพร้อมไหมครับ ถ้าหากว่านโยบายในวันข้างหน้าจะเอาอย่างนั้น ยกเลิกพื้นที่อุทยานแห่งชาติไปเลยดีกว่าครับนี่คือเรื่องที่ต้องตัดสินใจตามกระเช้ามาในระดับท้ายสุดรัฐบาลต้องตอบคำถามทั้งสามข้อก่อนที่จะตัดสินใจ เอาเป็นว่าผมรอฟังอยู่ก็แล้วกันนะครับก่อนตัดสินใจขึ้นกระเช้าไปทำลายภูกระดึงเดิมๆด้วยกันนะครับ